สวัสดีค่ะ พบกับฟุกในรายการราชพฤกษ์ Classroom สัปดาห์นี้นะคะจะชวนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรกันค่ะน้องๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าการเกษตรคืออะไร และการเกษตรมีกี่ประเภท อะไรกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ในอดีตมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่อย่างง่ายๆ โดยการล่าสัตว์ เก็บพืชผักจากป่ามากินเป็นอาหาร อาศัยอยู่ตามถ้ำหรือเพิงที่สร้างจากกิ่งไม้ ต่อมามนุษย์เริ่มรู้จักเพาะปลูกพืช รู้จักเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเกษตรนั่นเองค่ะ การเกษตรหมายถึง การลงมือทำบางอย่างกับดินเพื่อให้เกิดผลผลิต ทั้งการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ การทำประมง และการเกษตรผสมผสานโดยอาศัยความรู้ ความชำนาญ ประสบการณ์ ทรัพยากรธรรมชาติ และเงินทุนเพื่อให้พืชและสัตว์เจริญเติบโตให้ผลผลิตต่างๆ อาจพูดได้ว่าการเกษตรคืองานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตปัจจัยสี่ของมนุษย์นั่นเอง ความสำคัญของการเกษตรในประเทศไทย การเกษตรมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนไทยตั้งแต่ในอดีต คนไทยรู้จักใช้ประโยชน์มากมายจากพืช สัตว์ ทั้งในชีวิตประจำวันและการดำรงชีวิต การเกษตรเป็นอาชีพหลักของประเทศไทย ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไทยประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำให้การเกษตรมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ เนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมาจากสินค้าเกษตรเป็นสำคัญ งานเกษตรแบ่งได้เป็น 4 ประเภท คือ กสิกรรม ปศุสัตว์ การประมง และด้านป่าไม้ ประเภทกสิกรรมหมายถึง การเพาะปลูกพืช เช่น การทำนา การทำสวน การทำไร่ ยกตัวอย่างเช่น ทำสวนผลไม้ ทำสวนดอกไม้ และทำไร่อ้อย ประเภทปศุสัตว์ หมายถึง การประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์บนบก เช่น เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู หรือเลี้ยงสัตว์จำพวกสัตว์ปีก เช่น เป็ด ไก่ ประเภทการประมง หมายถึง การประกอบอาชีพการเกษตรทางน้ำ เช่น การเลี้ยงสัตว์น้ำ และการจับสัตว์น้ำ ด้านป่าไม้ หมายถึง การประกอบอาชีพเกี่ยวกับป่า เช่น การปลูกป่าไม้เศรษฐกิจ การนำผลผลิตจากป่ามาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ เป็นต้น แต่ก็ต้องทำอย่างถูกกฎหมายด้วยนะคะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ agriculture A G R I C U L T U R E agriculture แปลว่าการเกษตร livestock L I V E S T O C K livestock แปลว่าปศุสัตว์ fishery F I S H E R Y fishery แปลว่าการประมง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราทราบถึงความหมายและประเภทของการเกษตร และได้เห็นว่าการเกษตรมีความสำคัญกับประเทศไทยมากเลยใช่ไหมคะ ในตอนหน้าเราจะไปเรียนรู้กันต่อว่า ถ้าเราจะต้องดูแลต้นพืชต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง รอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ